สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำของหวานกันบ้างนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำมะยมเชื่อมกันครับ อ่า ทำง่ายๆครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นมะยมนะครับ เทคนิคง่ายๆของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะไม่เอามะยมของเราไปคลึงนะครับ วันนี้เราจะเอามะยมเนี่ยไปแช่ช่องฟิตหนึ่งคืนนะครับ เมื่อผ่านไปหนึ่งคืนแล้วนะครับ เราก็นำเอาออกมาทำมะยมเชื่อมกันได้เลย อันดับแรกเราก็เอาน้ำเทลงไปนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำแข็งมันละลายครับ อ่า เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ รอจนน้ำแข็งมันละลายนะ ตัดภาพมาน้ำแข็งก็ละลายดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะมาบีบเอาความเปรี้ยวออกจาก อ่า มะยมนะครับ นี่เลยนะฮะ เราซูมกันให้ดูเวลาเราบีบเนี่ย น้ำมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ เราก็จะทำใน แบบเยอะๆเลยนะครับ แบบนี้เลย ทำตามแบบนี้เลยนะครับ เทคนิคนี้ก็จะเป็นขั้นตอนง่ายๆครับ เราจะได้ไม่ต้องเอามะยมเนี่ยไปคลึงให้ความเปรี้ยวมันออกนะครับ เราแค่เอาไปแช่ช่องฟรีซ พอผ่านพ้นหนึ่งคืนแล้วเนี่ย เราก็เอานำมา เอามาทำได้เลย เราก็จะมาบีบความเปรี้ยวออกแบบนี้นะครับ นี่เลย เราก็ไม่เสียเวลาคลึงด้วย บีบความเปรี้ยวเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็เทน้ำลงไปครับ ตามด้วยเกลือสองช้อนโต๊ะครับ ขั้นตอนนี้เราจะแช่เกลือทิ้งไว้ สิบห้า นาทีครับ ระหว่างรอเวลาเดี๋ยวเราไปทำน้ำปูนใสกันไว้เลยนะครับ น้ำที่เราใส่ลงไปนะครับ ก็ใช้อยู่ที่หนึ่งลิตรครับ แล้วก็ตามด้วยปูนครึ่งช้อนโต๊ะ ถุงที่เราซื้อมาก็จะเป็นถุงแบบนี้เลยนะครับ ปูนเนี่ยก็จะเป็นปูนที่ใช้กินหมากนะครับเพื่อนๆ ก็นำมาละลายน้ำให้เรียบร้อยครับ นี่เลย ละลายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็รอเวลาจนมะยมของเราครบ สิบห้า นาที เมื่อครบ สิบห้า นาทีแล้วเราก็มาบีบออกอีกหนึ่งรอบนะครับ บีบเสร็จแล้วก็เอาใส่ลงไปในน้ำปูนใสได้เลย นี่เลยนะฮะ ทำตามแบบนี้ได้เลยครับ เป็นการบีบน้ำที่ง่ายมากนะครับ เทคนิคนี้ดีมากๆครับ อยากให้เพื่อนๆได้ลองไปทำตามกันดูนะครับ บีบเสร็จเรียบร้อยเราก็จะแช่น้ำนะครับ แช่น้ำปูนเนี่ยทิ้งไว้อีก สิบห้า นาทีครับ การแช่เนี่ยจะทำให้ลูกมะยมของเราเนี่ยมีความเด้งมีความใสนะครับ ใน ใน ในขั้นตอนของการเชื่อมมะยมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็บีบเอาน้ำปูนใสออกอีกหนึ่งรอบครับ อ่า เราก็เตรียมกระทะหรือหม้อที่เราจะใช้เชื่อมเนี่ย เตรียมมาเลยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมน้ำตาลนะครับ มาใส่ลงไปได้เลย เราจะใช้น้ำตาลอ้อยไม่ขัดสีนะครับ ใช้อยู่ที่ เจ็ดร้อย กรัมถึง หนึ่ง กิโลนะครับ ผมก็จะใช้ไปที่ เจ็ดร้อย กรัมก่อน เดี๋ยวเราจะมาเช็คความหวานดูได้อีกทีหนึ่งนะครับ ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนโต๊ะครับ เทน้ำลงไปสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะทำให้การเคี่ยวของเราเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ น้ำตาลจะได้ละลายง่าย ระดับไฟที่เราใช้ในการเคี่ยวนะครับ เป็นระดับไฟอ่อนค่อนไปกลางนะครับ ในขั้นตอนนี้ระดับไฟเราจะใช้เป็นระดับไฟอ่อนค่อนไปกลาง เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมีการคายน้ำออกมาอีกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดให้ดูในระหว่าง ในระหว่างเคี่ยวกันไปนะครับ อ่า เราก็ดูไปตามๆกันเลยนะครับ เราก็จะใช้ระดับไฟนี้นะครับ ยาวไปจนถึงน้ำตาลของเราเนี่ยงวดลงนะครับ หรือว่าแห้งลงนะครับเพื่อนๆ เราค่อยจะมาปรับไฟอ่อนลง อันนี้ก็ยังมีความเป็นน้ำเยอะอยู่นะครับ อ่านะครับ ในช่วงนี้นะครับ เราก็ปรับระดับไฟอ่อนลงเลยก็ได้นะครับ เพื่อนๆ เป็นระดับไฟอ่อนนะ จากไฟอ่อนค่อนไปกลางก็ปรับมาเป็นไฟอ่อนนะครับ แล้วก็เคี่ยวจนแห้งให้มันซึมเข้าดีแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ก็ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ หรือว่าจะเคี่ยวต่ออีกสักนิดนึงให้มันแห้งสนิทเลยก็ได้ แต่ผมว่าประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ อ่า เรียบร้อยแล้วก็ปิดแก๊สปิดไฟได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเชื่อมเม็ดมะยมของเรา แต่ว่าเสียดายตรงที่ว่ามะยมเนี่ยมันไม่ได้สดใหม่มากนะครับ ถ้าเกิดสดใหม่เนี่ยมันจะเป็นสีแดงสวยเลยครับเพื่อนๆ แต่อันนี้ก็โอเคเหมือนกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการเชื่อมเม็ดมะยมของเราในวันนี้นะครับ หวานกำลังดีเลยนะครับในอัตราส่วนต่างๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่กล่องด้านล่างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้เลย และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ